เอาละครับเพื่อนๆครับอีกหนึ่งคันที่อยากจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็น New Aerox ครับ ให้ดูด้านข้างก่อนเลย มีการทำลวดลายใหม่ด้วยนะเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดของตัวรถว่า รถคันนี้เป็นของใครนะครับ จากที่ดูแล้วเนี่ย ป้ายข้อมูลที่มีบอกเอาไว้ก็จะเป็นรถของ คุณธีรพัฒน์ศิริรัตน์นะครับ คอนเซ็ปต์ของตัวรถค่ะเขาเน้นถึงความเรียบหรูแล้วก็งัดความเป็นสปอร์ตของตัวรถออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับงบประมาณในการตกแต่งอยู่ประมาณ สี่หมื่น ว้าว เดี๋ยวไปดูกันชุดจากที่ข้อมูลที่ได้มานะครับเขาบอกว่าชุดสีเนี่ยเบิกใหม่ทั้งคันเลยนะครับแล้วก็เอามาทำลายใหม่ เป็นลายสติ๊กเกอร์ของตัว Aerox คาดอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไม่ดูกันอันนี้ผมให้ดู จาก รวมๆของตัวรถกันไปก่อนว่า ดูแล้วเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดของตัวแต่งกันสักนิดนึงนะครับ ถ้าดูจาก จุดนี้แล้วอะสิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนและเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือตัวมือเบรกครับ ตัวมือเบรกเนี่ย เป็นมือเบรกของ เจนมานะครับซึ่งสามารถปรับระดับ ความห่างได้ว่าจะ ว่าผู้ขับขี่เองต้องการที่จะปรับระดับประมาณไหนนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคน นอกจากนั้นในตัวด้านหน้าเองแฟริ่งด้านหน้าก็ใส่เป็นงานคาร์บอนนะครับซึ่งตัดกับตัว สีของตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ ส่วนด้านล่าง ส่วนด้านล่างเนี่ย ใช้ปั๊มเบรกเดิมใช้ปั๊มเบรกเดิมแต่ว่าจานดิสเบรกเนี่ยเป็นของ Seven Speed นะครับซึ่งเป็นแบบ floating ด้วยนะก็คือเป็นจานสองชิ้นต่อกันแบบนี้นะครับซึ่งจะมีหมุดอย่างเงี้ย ส่วนตัวยางก็ใช้เป็นยาง Pirelli นะครับขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบสี่ และด้านข้างครับนี่ก่อนที่จะไปถึงด้านข้างมาดูตรงนี้ก่อนก่อนว่าเขามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ชุดด้านหน้าจะไม่ได้มีอะไรมากครับก็ยังเน้นของ งานชิ้นเดิมเอาไว้อยู่ นะครับ ตัวเบาะของเดิม พักเท้าใช้เป็นพักเท้าแต่งนะครับเป็นพักเท้าอลูมิเนียมซึ่งถอดของเดิมออกแล้วก็มีการแปลง มีการแปลงในจุดยึดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเป็นอลูมิเนียมเป็นงานอลูมิเนียม ตัวท่อเนี่ยเป็นท่องานของ พี อาร์ ทู ครับ แล้วก็โช้คหลัง อุ้ยด้านหลังเขามีการเปลือยนะ เขาถอดชุดนี้ออกไปทำให้เราถึงเห็นถึงตัวเฟรมของรถ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้เป็น โช้คหลังของ Profender นะครับ ปรับสามจุดเช่นเดียวกัน โอ้ยพอถอดท้ายออกนี่ก็ทำให้ตัวรถมันดูสปอร์ตมากเลยดูดูเป็นรถแข่งเลยนะครับ ส่วนยางหลังก็ใช้เป็นยางของ Pirelli อีกเช่นเดียวกันขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบ สิบสี่ นะครับ และที่สำคัญคันนี้นะครับ นอกจากมีท่อแต่งแล้วแล้วก็เปลือยท้ายแล้ว ด้านข้างเองเขาไล่ข้าง open มาจาก ช่างนุกด้วยนะครับ โอ้ย ใครจะไปรู้ว่าคันนี้แอบไล่ข้างหมวกข้างมาด้วยครับ จากช่างนุกสามห่วง เขาไล่ข้างมาไว้ให้ด้วย แต่เครื่องยนต์ไม่น่าจะทำอะไรมากมายนะครับ ทีนี้ขาเบรกหลังครับ มือลิงก็ใช้เป็นมือลิงแต่ง สีทองครับ มาซุกไว้อยู่ตรงนี้ อ่าคันนี้จะเน้นถึงความเรียบหรูและความเป็นสปอร์ตมากกว่านะครับ ตามสไตล์ของตัวรถ automatic อย่าง Aerox เลยที่โดยพื้นฐานของตัวรถของเขาเองแล้วก็เน้นความเป็นสปอร์ตนะครับ นี่ครับคือ รถที่ Yamaha เอามาให้ชมกันในงานนี้ซึ่ง เป็นรถแต่งของแต่ละสำนักที่เอามาโชว์ให้กับเพื่อนๆได้ชมเผื่อไว้เป็นแนวทาง แล้วก็ได้เห็นถึงสไตล์การตกแต่งของแต่ละร้านว่ามีการตกแต่งอะไรไปบ้างใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เซียนมอเตอร์ไซค์เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันเพียงแค่เท่านั้นเอง ยังมีรถแต่งอีกมากมาย หลายคันที่รอคิวเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมกันในบูธของ Yamaha นะครับในงาน International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ครับ